สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ W.O.L.F Channel อีกครั้งนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ระหว่างทีม W.O.L.F กับทีมผีเสื้อ เราจะทำการออกกำลังกายอีกครั้งครับ โดยการวิ่งออกกำลังกายก็วิ่งวิ่งแข่งกันครับ โดยเป้าหมายคือนู่นครับ ขอบสนามครับทุกคนฟังเสียงปืนเดี๋ยวผมเราวิ่งเลยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอไม่รู้จะวิ่งทันหรือเปล่า โอเคนะครับ
ถ้าพร้อมอ่ะ
โอเคครับเอ้ยนั่ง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 ลงพื้นดิ
ถ้าพร้อมถ้าพร้อม
<laughs> เดี๋ยวลงพื้นลงพื้นโอเคครับ เตรียมพร้อมนะครับ ระวัง ไปครับ วิ่งครับวิ่งครับ เอ้ยเอ้ย ตากล้องจะตามทันไหมครับ เอ้ย
ที่หนึ่งเว้ยที่หนึ่งที่หนึ่ง
เอ้ย ไอ้น้ำ เอ้ยต้อยหมวกแดง
เฮ้ยยังไงยังไง
ต้อยขาแดง ต้อยขาแดง เอาเฮ้ยไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อน
วันนี้ทำไมวิ่งช้าจังไง
โอ้แหลกแหลกแหลก
ไอ้ทำไมวิ่งช้าจัง
ที่หนึ่งหยุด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 โอ้ยที่หนึ่งเว้ยเย้
เอ้ยมันวิ่งยังไงวิ่งเร็วจังวะ
เฮ้ยบูมชนะบูมชนะ
ผมแหลกอะมัน
ขอบสนามขอบสนาม
มันถือมีด
ขอบสนามนู่น
มันถือมีดวิ่ง
เฮ้ยทำไมถอดรองเท้าวิ่งอะเอ้ยไม่เจ็บตีน
เอ้าไม่บอกโอ้โหสายที่หนึ่งเยี่ย
ขอบสนามนู่น ขอบเลนนู่น
โอ้ยเมื่อกี้ที่หนึ่งที่หนึ่งอย่างเดียวโอ้ยที่โหลเลยอย่า
ไอ้ดำเว้ยดำเว้ย
เร็วเร็วเร็วใครที่หนึ่งใครที่หนึ่ง
ยอมก็ได้
บังเลนไว้บังเลนไว้
บังเลนไว้
ไอ้บังเลนด้วยบังเลนบังเลน
เมื่อกี้ที่หนึ่งอย่างดี
เอาใครชนะใครชนะใครชนะ
โอ้ยสนามเลยเหรอ
เอารอบกลับวิ่งกลับโอ้ยรอบสนามเหรอ
โดนเบียดเล่นโอ้โหจบ
เอารอบก็รอบเอา
พี่รอบสนามพี่รอบสนาม
วิ่งรอบสนามวิ่งรอบสนาม
รอบสนามเอา เร็วเดี๋ยวยิงผีให้
กี่ร้อยเมตรวะเนี่ย
โอ้โห
กี่ร้อยเมตรวะเนี่ย
พี่น้องรออยู่หลังไอ้หอบังคับการ
เฮ้ยลัดป่าขี้โกงเปล่าลัดป่าขี้โปงเปล่า
ไม่พี่เป็นตากล้องพี่เป็นตากล้อง
ป่าเวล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 าละ
อ๋อ
เฮ้ยลัดป่าเว้ยลัดป่า
โอ้โ
โอ้โห
โอ้ลัดป่าเว้ยลัดป่าโอ้
ห
เฮ้ยคนหน้าสกัดขาหักเลย
เอ้ยใครแซงวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เร็ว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 
เฮ้ย ยิงขายิงขา
เร็วเร็ว เอาไอ้สองคนไปอยู่นู่นได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย โกงอะ
นั่นขี้โกงนั่นขี้โกงนี่หว่า เอานอน
เร็ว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 
เปลี่ยน
เลยครับเร็ววิ่งกลับมาจุดสตาร์ทนะวิ่งรอบกลับมาจุดสตาร์ท เจอผีไล่ไม่ต้องหยุดนะ โอ้เหนื่อย เอาทำไมไม่วิ่งไปเลนกลางๆเอาเบียดถนนกันทำไมครับ
ได้ไม่ได้มันต้องมีแบบดูตูด
ดูตูด
เกียร์สองคนอยู่ข้างหน้าเกียร์สองคนนะ
เกียร์สองคนแข่งกันข้างหน้าโอ้วิ่งลัดสนามทั้งคู่เลยเอาตัดกันไปกันมาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็ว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  เฮ้ย บอกให้วิ่งอ้อมสนามไม่วิ่งตัด <laughs> วิ่งตัดเลยเว้ย
ตัดแม่งเลย
เอาตรงนี้เหรอโอเค เอากางเกงแดงชนะกางเกงแดงชนะ
เฮ้ยเกงแดงขี้โกง ยิงขาทรมานยิงขาทรมาน
โอ้ย เอา
เกงแดงขี้โกงเกงแดงขี้โกง
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
โอ้ยเหนื่อย
เกงแดงขี้โกง
กูนอนก่อน
โอ้นอนนอนเลยอ่ะเหนื่อยอ่ะหอบแห้งๆเลยอ่ะ โอ้ตากล้องวิ่งเหนื่อยถือปืนสองกระบอก
ไม่เพิ่งรู้ว่าถือมีดแล้ววิ่งแม่งเร็วกว่าเร็วกว่า
โอ้โห เหนื่อยครับวิ่งเข้าน้ำครับ
ทีมมุฟชนะครับทีมมุฟชนะครับผม
ทำไมชนะ
เกี่ยวชนะครับ
ทีมมุฟชนะครับผม
วิ่งนำก่อนนะวิ่งนำก่อน
ทำไมทีมมุฟชนะครับ
ฟิวละ
ไอ้นี่เกียนไอ้นี่เกียน
ของตัวหน้ามันเกียนครับ
ฮัลโหลไหนครับ
ไอ้นี่มันเกียนไอ้นี่มันเกียนนี่มันเกียน
พี่น้อง
ไอ้นี่มันเกียน
พี่น้องมายิงขาสองตัวหน้าสักที
มันเกียน
เกียนเกียนเกียนอะเอาต่อยกันละ เอาเรื่องอะไรอะ
ตอนนี้
วิ่งแล้ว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 
เอาตีกันแล้วตีกันแล้ว
เอาถือมีดเลย
ตีมั่วแล้วตีกันมั่วแล้วตีกันมั่วแล้ว
วงแตกวงแตกวงแตกครับผม
ไปกินกูล็อก
ล็อกเลย
โอเคครับเดี๋ยว
ล็อกกุญแจมือ
โอเคครับโอเคครับเจอกัน ครั้งหน้าต่อไปครับใครเอากุญแจไล่กัดจับพี่เนี่ย
จับใครจับใครจับ
จับชุดแดงอะจับชุดแดง
ชุดแดง
แดงเขาจับแดง
ล้อมไว้ล้อมไว้
จับมันจับมันไล่จับมันไล่จับมัน
โอเคครับ
ล้อมไว้ดิ
สนุกมากสนุกมาก
ครับล็อกก็ต่อยหัวเลยครับไอ้เกงแดง
ล้อมหน้าหลังอะ ล้อมไม่ให้เขาเดินอะ
โอเควันนี้เป็นวันที่สนุกมาก
มีกุญแจมืออยู่มีกุญแจมืออยู่ ล็อกแม่งไง
ล็อกมันครับไอ้เกงวอร์มเนี่ยล็อกมันยิงขายิงขายิงขา
ครับเนี่ย
ไล่ล็อกอ่ะ
เข้ามากลางสนามแอร์รันเวย์เลยครับ
เอาล็อกได้ไหมเอา
ไปครับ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 
โอเคครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมอัพคลิปวิดีโอพรุ่งนี้เจอกัน2คลิปครับ โอเค โอเคครับขอจบ สนุกมากครับวันนี้ต่อยมวยกับวิ่งกีฬา8 คูณ 1000ครับ ไม่ใช่8 คูณ 100อะ
ไม่ใช่
เอ้ยใครมาล็อกกุญแจมือคือเพื่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วยสลบ
ไอ้อันโดนแล้ว
โดนแล้ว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 
โดนแล้ว
มันโดนแล้ว
โดนล็อกแล้ว
เฮ้ยตีแล้วหน้าตีแล้วหน้าตี
ไปแล้ว นาทีละ
เดินข้อตกเลยมึง เดินข้อตกเดินข้อตกเลย
หน้าตีแล้วใครมีแก๊สทีกันบ้างใครมีแก๊สที
เดินทำหน้าเศร้าเลย
เดินคอตก เดินคอตกเดินคอตกเลย
อยู่รันเวย์แล้วอยู่ไหนกัน
รันเวย์แล้วอยู่ตรงไหนเอ่ย
อ๋อเห็นแล้วพี่ กำลังวิ่งไปหอครับการนะ
ดูไอ้เกียนดูไอ้เกียนเลย ดูยึดกางเกง ดูยึดกางเกง
เฮ้ย ไปเถอะครับเขาจะไปแล้ว
ไปไหมเขาไม่ได้ไปสักทีเนี่ย
มีกุญแจมือไหมครับ
มีครับมี
โอเคปลดล็อกละเอาทิ้งบูเพชรเอ้ยทิ้งบูเพชรทำไม
ปน
อย่างนี้มันดึงได้ไหมต้องลองดึงดู
ไปแล้วนะครับ
โอเคครับโอเคครับ bye bye ครับ bye bye ครับ bye bye ครับ
bye bye ครับ
โอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยโอ้นึกว่าปืนสั้น เอายิงครับยิงครับ ยิงส่งครับยิงส่งครับ
โดน
ยิงส่งครับ bye bye ครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับที่รับชมครับ